ค่ะนุดาแล้วนุดาตัดผมผมเป็นอะไรคะ ผมทรงอะไรคะ
ส่วนนี้
ทรงเฮด แล้วนี่นุดาจะมารีวิวอะไรคะ บอกเพื่อนๆหน่อย
สวัสดีค่ะวันนี้นาจะมารีวิวที่ปิดหนมนะคะมันปิดหน่อยนะคะต้อง ต้องให้แม่ปิดให้นะคะเปะ
เปิดจากนั้นนะคะ แล้วจะปิดนมเลยเหรอคะ
ปิดน้ำ
ปิดนมเนี่ยไหนไหนลองทำทำทำก่อนนะคะ แบบนี้ป่ะคะ ใช่แบบนี้ไหมคะ
ใช่ไหม
ปิดนมนี้เหรอคะ สองข้างเลยนะคะ
สีน้ำ
ก็จะเป็นนมเลยเหรอคะโอเค
หนู
แม่ปิดให้เลยนะคะ รีวิวที่ปิดนมนะคะ ซื้อมาจากไหนคะเนี่ย
ชิมันจะเรียนเสียได้
หรือใน Lazada นะคะ ปิดนมนะคะ มันจะเหนียวเหนียวหน่อยนะคะ โอเคไหมคะ อีกข้างหนึ่ง มันใช้ดีไหมคะรุ่นนี้
ใช่ดี
ใช้ดี ปิดนมเลยเหรอคะ มันก็จะไม่เห็นเลยเหรอคะ อืม อ่ะให้เพื่อนๆดูสิคะ
นี่
อ่ะ มันเป็นไงคะ อ่ะ ให้เพื่อนดูสิคะ มันเป็นไงคะ มันเห็นนะ มันจะเห็นนมไหมคะรุ่นนี้ ไม่เห็น ดีไหมคะ มันติดแน่นไหมคะ
นี่นี่
แน่นมากเลยนะคะ เสร็จยังคะ อ่า บ๊ายบายเพื่อนๆค่ะ รีวิวเสร็จแล้วค่ะ
มันจะเจ็บแต่หนูมันจะเจ็บไหม
ไม่เจ็บหรอกค่ะ ลองดึงเลยค่ะ มันแค่ดึงดึงเสร็จ มันแบบจักรจีดึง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 อย่างเงี้ยนะคะ
แบบก็จะดี
ใช่ค่ะ เอา
อาปิดนวม
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย